เราจะไปโปรดสัตว์โลก
ไฟหน้ามึงขยับได้เหรอ
เอาเพิ่งรู้เหรอ
กูเพิ่งรู้กูไป
เฮ้ยเจ๊เขามาบอกกูตอน
บอกแล้วใครแกะเทปกูแกะ
มันเศษหาย
อ๋อเศษนั่นน่ะเหรอ เศษช่วยกันตามหาไหม รู้จัก
หาย
เศษตรงเนี้ยแต่มันเกาะใช่ไหม
เป็นเหี้ยอะไรกับรถกูไอสัตว์
จาวิ
งั้นมันก็ต้องเปลี่ยนอันนี้ใหม่เลย
ใครทำไหน สะทุนชิบหายอ่ะคนทำอ่ะ
เจง
เหี้ยถ้ามันหลุดมันยังต่อได้
ใช่กูคิดว่าหลุดไอ้เหี้ยแม่งเล่นหักเลย
เหี้ยตอนแรกกูว่ายิ้มยิ้มอยู่เหี้ยกูมาดูแง่งไอ้เหี้ย
ใช่ไหมตอนแรกมันก็หลุดใช่ไหม
มึงเอาเทปมาติดคืนไอ้เหี้ย
เทปกูโยนไปแล้ว
ไอ้คุย
กูก็ลืม โอ้ถามว่ามันกระเด็นไปไหนมึงดูทุกคน
หาเจอแล้ว
งอแปดเทปแปดทำไมมันจะหลุดนะ
กูไม่ได้แปะพี่กูติด
เอาเนี่ย
เออ
ทำไมวะ
จะไปรู้ไหม หมายว่ามันจะหลุดแหละ
อะไรย้ายกูรถเอารถตากูมา ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้หายหมด ขับขี่ร้อนขาไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงไม่ใช่ประตู
ไม่โชกมันเด้งไงแล้วก็
นี่นะครับ อันนี้หลุดนะครับผมสปอนเซอร์เข้าได้นะครับ นะครับดูหน้านะครับ
แล้วมันจะหายที่หักไปมา
สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ